สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า Khakai วันนี้จะมีเทคนิคมาแนะนำเกี่ยวกับ เรื่อง sweep picking ที่ผมใช้อยู่ในบล็อกของ A minor ที่เล่นไปสักครู่นี้ มือขวาก็จะดีดขึ้นมาก่อน นิ้วชี้สายหกช่องที่ห้า ปิกดีดขึ้น ตัวต่อมา นิ้วก้อยหกช่องที่แปดดีดลง จะลงสามครั้ง แล้วก็นิ้วนาง สายห้าช่องที่เจ็ด นิ้วชี้สายสี่ช่องที่ห้า นิ้วนาง สายสี่ช่องที่เจ็ด ขึ้นหนึ่งลงสาม ลงสามครั้ง อ่าแล้วก็มาดิดขึ้น ตัวต่อมาชุดต่อมา สายห้าช่องที่ห้า ดิดขึ้น ต่อมานิ้วนางช่องที่เจ็ดของสายห้าดิดลง ก็จะลงอีกต่อไปสายสี่ช่องที่ห้าดิดลง แล้วก็ทาบไม่ใช่ทาบ ลงแล้วก็ขึ้น อ่า ต่อมา ดีดขึ้น สายสี่ช่องที่ห้า เจ็ด ลง ลง นิ้วก้อยดีดขึ้น ตัวต่อมาชุดต่อมาชุดข้างล่าง ดีดขึ้น ลง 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 แล้วผมมา E minor ลงขึ้นขึ้น กวาดขึ้นมาเลย Hammer on pull off มา C major ฝึกตรงจุดนี้ให้คล่องก่อน ขึ้นลงลงสามขึ้น หรืออาจจะเป็นบล็อกเดียวก็ได้ฝึก ลง ขึ้นขึ้น จบลิกดีๆวันนี้ครับ sweep picking กับสิงห์เฒ่าโอเคนะครับ